ฮิคารุ今日どこですか？วันนี้อยู่ไหนครับ
ホテル。
ホテル <laughs> ホテルครับใช่ครับวันนี้อยู่ที่อิซุครับสวยมากครับทุกคนเล่น surfing กันนะเล่น surf กันโอ้โหนึกถึงช่วงวัยรุ่นเนาะใช่ไหมครับคุณฮิคารุ
ここ座っていいよ。
อุ้ยใช่ไหมครับชุนคุณชุนกับไรมันโอ้โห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 รู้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 อ่าทุกคน happy นะครับฮิคารุโอ้โหระวังนะはいโอเคเต็มตัวโชว์หน่อยโชว์หน่อยรอเลยรอเลยชุนก็รอเลยโหผู้ชายหนุ่มสองคนฮิคารุและชุนครับสวัสดีครับฮิคารุ bye bye ครับ
อืมครับ
สวัสดีครับจัช
カット。
คัตเลย。